ถ่ายนะคะ
ไปเลยจ้า มาเลยค่ะปล่อยของมาไวเลย ปล่อยของไปไวเลยค่ะบางคนก็ได้ค่ะขนหนูกลับบ้านนะขอบพระคุณคุณแม่คุณพ่อและผู้ปกครองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณท่านผู้ปกครองด้วยวันนี้ร่วมกิจกรรมร่วมกันนะคะ เชิญเลยค่ะ กิจกรรมในแต่ละซุ้มนั้นบางซุ้มนั้นก็น่าจะ จบเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะแต่บางซุ้มยังเห็นยังยืนแจกของอยู่เลยนะคะทางด้าน ฝั่งของสระว่ายน้ำนะ ยังมีแจกของน่าจะเป็นขนมปังปิ้งค่ะหอมกรุ่นจากเตาลอยมาหน้าเวทีเลย
ไอ้ที่คุมมันอยู่ด้านมึงกูไม่ต้องทำอะไรเลย
เจอเลยค่ะนี่สาวน้อยได้ตุ๊กตากลับบ้านแล้วขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะมาร่วมกิจกรรมกับเทศบาลเมืองบ้านฉางค่ะในวันนี้ในนามของเทศบาลเมืองบ้านฉางโดยท่านดร.อธิเทพจริยเวทนา นายกเทศมนตรีเมืองบ้านฉางขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ปกครองทุกท่านและหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนค่ะที่มาร่วมกิจกรรมนะคะกิจกรรมการจัดงานวันเด็กชุมชน
ได้ลูกโป่งค่ะ
ในเขต
อะไรนะอยากได้ลูกโป่ง
วราวุธ
เร็ว
นะคะท่านชัยชะอุ่มค่ะท่าน
ไม่อยากได้ลูกโป่งเลย เอาให้ไม่เอาแล้ว
นนท์เกศสุขและท่านบุภาเอกสุวรรณนะคะขอเรียนเชิญทั้งสี่ท่านบนเวที
เอ้า คนเยอะอะไม่เยอะ มึงดูคนแบบ
ให้เกียรติในการมอบของขวัญให้กับน้องๆหนูๆบนเวทีและเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
เนี่ยเราเอาเลย เนี่ย มันเหมือนเด็กเลยว่ะ มันเด็กอะเนาะ แน่ๆ
การแสดงของเรายังไม่จบนะจบการแสดงแต่ละชุดเนี่ยเดี๋ยวจะแจกของบนเวที
ขอร้อง มึงดู